มาชมแปลงผักที่เมเบิลนะคะ
นี่น่าที่เขาไปขายกะหล่ำปี
อันนี้ยังไม่พร้อมตัด สวยสวยสวย
คนก็ลุมซื้อกัน
สวยมากนะคะเนี่ย เรามาชมกัน
เออนี่เขา
ดู ตาอ่อนซ่อนแต่พี่น้องตาอ่อนซ่อน เขามีขายนะคะเขามีขาย เขาตัดขายนะคะ3 กิโลรวมได้ทุกอย่าง120นะคะ เป็นสับปะรดฟักทองกะหล่ำคะน้านะคะรวมได้ แต่อันนี้คือสวนผักเขาเนาะ เป็นมาถ่ายชมให้ชมกัน ด้านหลังเป็นภูเขานะคะสวยมาก โอ้ยมีเพลงด้วยพี่น้อง อันนี้จะเป็นแปลงเล็กนะคะ เพิ่งลงเพิ่งปลูกเนาะ ช่วงนี้แดดพี่น้องแดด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  ตรงนี้ก็จะเป็นทานตะวัน ทานตะวันกำลัง ออกดอกนะคะ ดูผักแล้วเราก็มาดูดอกไม้กัน อันนี้น่าจะเป็นทานตะวันที่เขาปลูกเอาเมล็ดนะขายเมล็ดกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวโพดนะคะปลาข้าวโพดพี่น้อง กำลังออกฝักเลย ตาสะออนนี่จ้ะ ผักกระเจ้าก็งามงาม แดดจัดนะคะตอนนี้ แดดจัด นี่ อากาศดีดีพี่น้องลมว้อยว้อยจ้ะ โซนนี้จะเป็นผักจ้ะ มันจะมีโซนดอกไม้นะคะ แล้วก็โซน ผักข้าวโพด พืชผักเนาะ มุมนี้รู้สึกจะเป็นกะหล่ำ แล้วก็จะมีทานตะวัน ร่มดีค่ะ ร่มดีค่ะ วิวดีมากเลย ลายตาหน่อยนะคะ รีบเดินมันร้อน ช่วงนี้กำลังเที่ยงเลย อ๋อค่ะตรงนี้ ทานตะวันสวยมากเลย เขาจะหันหน้ามาใส่พระอาทิตย์เนาะ มันก็เลยจะเห็นดอกใหญ่ค่ะพี่น้อง ป๊าด ดอกไม้ ซ้ำหน้าใหญ่นี่แหละพี่น้อง ใช้เมล็ดเนาะ เมล็ดเอาไปทำยา เป็นอาหารเนาะ สวยงาม ต้นเล็กก็มี ทางโน้นนะคะ ทางโน้นก็สิเป็นแปลงบักบวบบ่จ้ะ พุ้นนะ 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 โอ้ย ออนซอนผักเขาเจ้าจ้ะ มีเพลงด้วย สงสัยต้องไปปิดเสียง อันนี้ต้นยังเล็กอยู่นะคะ สาวน้อยมาเที่ยวสวนด้วย <laughs> น้องแดด
แดดร้อนใช่ไหม มีหลอดกันหลอกน้อง
โอ้ยถั่วฝักยาว ตรงนี้เป็นถั่วเป็นสวนถั่วนะคะเนี่ย โอ้ยตาสะออนพี่น้องตาสะออน
แม่ ตรงนี้ต้นอะไร
มีแตงด้วย แตงพันธุ์อะไรนะ ถั่วตรงนี้สีแดงนะคะ ยังไม่โตเนาะยังเก็บไม่ได้
ป้าตรงนี้ต้นอะไรอ่ะ
รอที่รถไป แม่พามาเที่ยวค่ะ
ตรงนี้เป็นฟักทองญี่ปุ่นนะคะ ตาสะออนพี่น้องตาสะออนจ้า โทรศัพท์เจอความร้อนนะคะ ตอนนี้เจอแดด ก็จะนอกแล้วนะคะเพื่อนๆ สงสัยจะได้แค่นี้แหละ ตรงนี้ก็จะมีบวบนะคะ มองไปเห็นบวบ ส่วนแปลงนี้เป็นแปลงบวบนะคะ โอ้ยแต่สะอ่อน ค่ะพี่น้อง ตรงนี้เราจะมีต้นไม้นะคะบังเป็นข้างบักบวบเนาะ หลบแดดได้นะคะ กำลังโตนะยังเก็บไม่ได้ ก็จะพยายามหมุนกล้องช้าๆช้าๆนะคะจะได้มองทันจะได้ไม่ตาลายกัน อ่อนซ่อนลาย ยังเก็บไม่ได้นะคะยังเล็กอยู่ ยังเป็นลูกอ่อนๆอยู่ จบคลิปกันแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ